ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมด้วยหม้อหุงข้าวค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ น่าทานกันไหมคะ สวัสดีค่ะ แก๊สหมดเราก็ใช้หม้อแทนค่ะ เราก็เอาหมูของเรา หมูสามชั้นของเราติดมัน แฮมหมูสามชั้นของเราใส่ลงไปค่ะ รอให้สุกสักพักนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่จ้ะ นางลิก็ใส่กระเทียมนะจ้ะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วจ้ะ คนได้สักพักนะจ้ะ นางลิก็จะปิดฝาไว้จ้ะ ให้เพิ่นสุก เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเพิ่นสุกกันจ้า นี่ค่ะ น้ำมันหมูของเราก็ได้เดือดแล้วจ้ะพี่ๆ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมนะจ้ะ แฮมหมูสามชั้นใส่ต้นหอมจ้ะ หม้อหุงข้าวน้อยนางลิเองจ้า นางลิหุงข้าวกับหม้อน้อยนี่แหละจ้า ไม่ต้องซื้อเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว เขาเปิดประเทศ นางลิก็กลับไปอยู่บ้านนะจ้ะ เราก็ต้องไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือย อะไรที่มันพอใช้ได้เราก็ใส่ไปค่ะ หม้อหุงข้าวของน้องก็น่ารักไหมคะ นี่จ้ะ พอเริ่มสุกเนื้อเขาก็จะเริ่มเหลืองนะจ๊ะพี่ๆ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่จ้ะ ปล่อยให้เขาสุกสักพักนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะจ๊ะ นางลิก็สิใส่น้ำมันหอยลงไป ตามใจนางลิเลยค่ะ ใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรส ปรุงรสจ้ะ ใส่ลงไป ใส่เยอะแซ่บเยอะค่ะ เราต้องมีน้ำตาลด้วยค่ะ นางลิชอบกินหวาน นางลิก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เยอะเดี๋ยวเป็นปลาหวานค่ะ ที่ขาดไม่ได้ผงนัวของน้องเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จัดหนักๆค่ะ ใส่หนักอร่อยหนักค่ะ นี่ค่ะ ผงนัวเม็ดใหญ่มากค่ะ เราก็คนเลยค่ะ พี่ๆ คนเลยจ้ะ ว้าว ว้าว หอมมากเลยจ้ะ ว้าว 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 หม้อหุงข้าว ว้าว น้องก็จะปิดไว้สักพักอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันเดือดนะคะ นี่จ้ะ เพิ่นก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เพิ่นก็เริ่มเดือด เริ่มสุก นี่ค่ะ เดือดสุกแล้วค่ะ เดือดสุกได้สักพัก นางลิกะสิใส่ต้นหอมใหญ่นะจ๊ะที่นางลิซื้อมา นางลิใส่ลงไปเลยจ้ะให้หมดเลยค่ะ โอ้ยกระทะเตาแก๊สนางลิหมดค่ะ เพิ่งหมดวันนี้ค่ะ เราก็มาทำผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมทำด้วยหม้อหุงข้าวกัน แบบง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ นางลิก็จะปิดฝาไว้เดี๋ยวนางลิจะคนก่อนนะคะ ว้าว ท่านได้กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะตั้งแต่เช้า จะทำกับข้าวเก็ตหมดอีกค่ะอู้ตกไม่เป็นไรค่ะเอาใส่ไปเลยค่ะแซ่บ นี่จ้ะ นางลิก็จะปิดไว้ค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ นี่จ้าสุกแล้วค่ะ นี่จ้าสุกแล้วจ้าหมูสามชั้นของน้องลีเองค่ะ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ นี่จ้ะผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมน้ำหม้อหุงข้าวนะจ้ะ เก็ตหมดเราก็ใช้หม้อหุงข้าวแทนค่ะ นางลีบ่มีกระทะจ้ะนางลีมีเก็ต ถ้าซื้อเดี๋ยวคนกลับประเทศไทยบ่ได้นะจ้ะ ต้องถิ่มเสียดายของจ้ะนี่จ้ะ ชิมก็จ้ะ รสชาติแซ่บ รสชาติแซ่บแล้วค่ะ แต่นางลิใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยจ้ะนางลิชอบกินหวาน นี่จ้ะ ผัดหมูสามชั้นจ้ะ แฮมหมูสามชั้นใส่ต้นหอมจ้ะต้นหอมใหญ่ นี่จ้ะ เสร็จแล้วน่าทานกันไหมคะ หิวข้าวจังเลยค่ะหิวข้าวหิวข้าว นี่ค่ะเดี๋ยวนางลิจะตักใส่จานให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตักใส่จานแล้วค่ะ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมด้วยหม้อหุงข้าวค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ น่าทานกันไหมคะ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมด้วยหม้อหุงข้าวของน้องเองค่ะ น่าทานกันไหมคะ คลิปนี้ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้น้องด้วยนะคะ ผัดหมูสามชั้นใส่ต้นหอมด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ถ้างั้นคลิปนี้น้องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ